เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jet Osa Channel กันอีกเช่นเดิมนะครับในวันนี้เนี่ยเรามารีวิวตัว Mechanical Keyboard ที่มีชื่อว่า Ajazz AK75 Pro กันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีราคาที่ 1,750 บาทนั่นเองนะครับโดยประมาณนะเนาะก็ถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปกดดูที่ใต้ลิงก์ description ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของตัวคีย์บอร์ดนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามที่เพจ Tsunami กันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ที่ Shopee ทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็ทางแอปพลิเคชันได้เลยนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับคือก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยผมเนี่ยทำการแกะซีลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าข้างในเนี่ยสินค้ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับหน้าตามันเป็นยังไงคีย์บอร์ดมันดีไหมในราคา 1,700 กว่าบาทเนี่ยมาดูกันฮะนี่เลยของข้างในนี่คือตัวพระเอกของเรานั่นเองครับเดี๋ยวเราจะเอาออกไปวางไว้ข้างๆก่อนละกันนะครับแล้วก็ของข้างในเนี่ยจะมีตัวสายคีย์บอร์ดนะครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นสายถักเฉยๆไม่ใช่สายถักสิต้องพูดว่าเป็นสายยางปกติทั่วๆไปนะครับก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีหรืออาจจะถึง 5 ปีก็ได้นะครับก็สามารถหาใช้ได้หรือเอาสาย Type C หรือมาสามารถเสียบได้เลยนั่นเองนะครับเอามาเปลี่ยนแปลงกันได้นั่นเองเนาะแล้วก็ข้างในก็จะมีถ้วย ที่แบบว่าที่ดึงคีย์บอร์ดต่างๆนานาที่ดึงตรงดึงปุ่มนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นตัวนะครับคู่มือสอนต่างๆนานานะครับมีภาษาอังกฤษให้เรานะครับอ่านได้ไม่ยากเลยไม่น่ามีภาษาไทยเนาะอันนี้จากที่ดูแล้วไม่น่ามีนะครับก็สามารถดูได้เลยซึ่งก็น่าจะเข้าใจไม่ยากมีการบอกด้วยว่าเฮ้ยไซส์มันเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ปุ่มกดต่างๆนานาเนี่ยพวกแบบ FN ปุ่มกดแรงต่างๆนานาเนี่ยอันนี้จะมีบอกแล้วซึ่งเราสามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะเป็นว่าอันนี้เราเก็บไว้ก่อนละกันนะครับก็กล่องหลังนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอเก็บกล่องไปก่อนละกันเนาะ เรามาเริ่มนะครับตัวเรียกได้ว่าคีย์บอร์ดหรือว่าตัวพระเอกของเรากันนั่นเองนะครับมาเรามาแกะซีลกันเลยนี่เลยฮะแกะซีลเรียบร้อยเป็นไง อย่างเท่นะฮะสีอย่างเท่นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทั้งตัว MacBook นะครับแล้วก็ตัวของ Windows เองนะครับใช้ได้ทั้ง PC Notebook หรือแม้แต่คอม ใช่คอมตั้งโต๊ะเราก็ได้เช่นกันคือไม่ได้หมดเลยอ่ะลองฟังเสียงกันหน่อยละกันนะครับนี่เสียงเป็นไงสุดยอดนะ แล้วคือแบบว่าคีย์บอร์ดนะครับมีภาษาไทยให้ด้วยซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนไปอะไรมากมายเลยนะสามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับอย่างที่บอกครับตัวนี้จะเป็นวัสดุที่แบบถ้าเรียกตรงๆก็น่าจะเป็นพลาสติกปะเฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนไม่เป็นพลาสติกอะมันเหมือนเป็นยางปะเหมือนจะเป็นพลาสติกนะประมาณนั้นแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่ม volume ด้วยนะครับหรือว่าปุ่มปรับเสียงลดเสียงนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีการปรับขนาดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นตัวหัว USB นะครับดึงออกมาได้เลยก็เอาไปเสียบนะครับเพื่อที่จะทำการต่อบลูทูธก็ได้หรือนะครับมันสามารถชาร์จแบตได้ก็อย่างที่บอกไปก็คือคุณใช้เจ้าตัวสายตัวเนี้ยหรือว่า Type C ตัวอื่นของคุณก็ได้นะครับสามารถเสียบสายชาร์จแบตได้เลยนะครับนะตามนั้นแล้วก็สามารถเลือกที่จะปรับตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Mac นะครับก็จะใช้ Windows ก็เป็น Windows ถ้าเป็น Mac ก็เป็น Mac นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นแบบ USB หรือจะเป็นแบบบลูทูธหรือว่าจะเป็นแบบ Wi-Fi 2.4G นั่นเองนะก็ถือว่าไม่แย่นะแล้วก็ตรงนี้จะมียางนะครับทำให้มันหนึบๆตึบๆเลยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองดูซิอันนี้ผมเป็นโต๊ะไม้นะครับอุ้ยใช้ได้นะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แต่คือโต๊ะไม้มันเนื้อมันลื่นอยู่แล้วอะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะหนึบได้นะครับมากกว่านี้ด้วยก็ถ้าคุณไปมีแผ่นรองเมาส์หรือว่าโต๊ะที่แบบเป็นโต๊ะคอมจริงๆน่าจะได้อยู่นะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้จะมีที่แบบเรียกว่าปรับระดับละกันนะครับให้มันพอดีอุ้ยโอ้โห ค่อนข้างแข็งนะเนี่ยคือไม่แข็งไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็มีตัวหนึบๆตรงนี้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นยางเนาะตามนั้นนะครับอันนี้แล้วแต่คนจะถนัดเลยนั่นเองนะก็อย่างที่บอกครับสามารถใช้ทั้ง Mac แล้วก็ทั้ง Windows ได้เช่นกันนะครับซึ่งถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูที่ใต้ description ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ผมโชว์อยู่จะเป็นราคา 1,750 บาท หรือ 1,749 บาทนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปได้แล้วก็ในเร็วๆวันนี้เนี่ยจะมีนะครับโปรโมชั่นในวันที่ 10 เดือน 10 ด้วยเช่นกันนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับที่ตัวเว็บไซต์นะครับหรือว่าตัวแอปพลิเคชัน Shopee นั่นเองนะครับเข้าไปกดติดตามเอาไว้ได้นะครับย้ำนะครับว่าอย่าลืมกดเข้าไปดูสินค้ากันได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแต่ว่าเข้าไปดูสินค้ากันได้ซึ่งอันนี้จะมีระยะเวลานะครับเพราะว่าเป็นโปรโมชั่น 10 10 เงี้ยก็จะมีลดราคาสำหรับคนที่กดเข้าลิงก์ใต้คลิปเราเนี่ยนะครับก็จะลดสูงสุดถึง 50% เลยเช่นกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการเชื่อมต่อเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับเปิด MacBook ขึ้นมาเพราะว่าผมจะใช้เป็น MacBook แล้วกันนี่เลยนะฮะอาจจะมีแสงเงานู่นนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเป็นว่าผมจะใช้ MacBook แล้วกันนะครับนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดขึ้นมาออกแบบเรียวๆงี้เลยนะฮะเรียวๆเลยอ่ะตามนั้นฮะณตอนนี้เนี่ยก็ถ้าบอกกันตรงๆก็คือมันจะมีตัวแบตเนาะอันนี้ก็เป็นแบตเครื่องผมนะถ้าให้ดูจริงๆก็จะเป็นประมาณนี้แบตเครื่องผมมันจะประมาณเท่านี้เลย63นะครับแล้วก็ถ้าเราเนี่ยเปิดเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นปะมันจะมีตัวนี้เนาะเป็น Mac แล้วก็เป็น Windows เนี่ยซึ่งผมเนี่ยเปิดเป็น Mac แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะปรับไปที่เป็น Bluetooth นั่นเองครับคุณดูที่หน้าจอนะครับเห็นปะขึ้นแล้วตัวคีย์บอร์ดจะมีแบตเสริมของมันอยู่แล้วประมาณ100นั่นเองครับแล้วก็ตัวสีคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีแสงออกมาด้วยเช่นกันนะแบบนี้เลยดูดิสีโคตรสวยถ้าทุกคนสนใจนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับที่ใต้ description ได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีส่วนลดนะครับให้กับทุกคนเนี่ยที่กดเข้าไปเลยมากถึง 50% เลยนะครับแล้วก็มีตัวคีย์บอร์ด Mechanical นะครับอีกมากมายให้จับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่งอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะอยู่ในโปรโมชั่นนะครับหรือว่าในช่วงที่เป็น 10 10 นั่นเองนะครับลดสูงสุดถึง 50% เลยก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับทางเพจ Tsunami นะครับที่ทาง Shopee ได้เลยนะครับเพื่อที่คุณจะได้รับโปรโมชั่นลดราคาสูงสุดถึง 50% นะครับอย่างที่บอกนะครับซึ่งคีย์บอร์ดที่ผมรีวิวอยู่นะตอนนี้เนี่ยจะเป็นราคาอยู่ที่ 1,750 ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆแล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับชาร์จแบตได้ดีบอกได้เลยว่าสบายครับชีวิต easy เลยนั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ฝากไปกดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ